สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะวันที่ 24 มกราคม 2567เนาะพี่น้อง ก่อนเราไปคำนวณนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ทุกคน เรามาดูวันที่ 23 ก่อนนะคะทุกคนคะใจก็จะพาไปคำนวณวันที่ 24 เนาะพี่น้อง วันที่ 23 นะคะทุกคน ตัวเด่นเด่นแยกหลุดนะคะทุกคนค่ะ ส่วนมากจะมามัดเด่นรวมเนาะพี่น้องมัดรวมนะคะ เฉพาะกิจใจให้ 3 และ 2 บนมา 510 ล่าง 46 นะคะวันนี้เข้าคู่ เด่นรวมเนาะพี่น้องเข้า 6 นะคะคู่ด้านบนมา 6 4 4 6 พี่น้องคะ พิเศษนะคะใจให้ 5 และ 4 วันนี้เจาะเด่นมา 1 คู่นะคะทุกคน บนมา 947 ล่าง 11 นะคะเข้าคู่ 7447 ค่ะทุกคนค่ะ ปกตินะคะ ใจให้ 9 และ 8 หลุดพี่น้องบนมา 441 ล่าง 66 นะคะทุกคนวันนี้ 6 มานะคะทุกคน 6 มา 2 เด้งมัดรวมนะคะทุกคนค่ะ0มาน้อยเดียวค่ะพี่น้อง VIP ใจให้ 4 และ 3 หลุดอีกแล้วนะคะบนมา 586 ล่าง 82 นะคะทุกคน 6 มาเนาะพี่น้องเนาะดูด้านบนนะคะ 6 นะคะทุกคนไปต่อนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ 3 กับ 8 เข้าไหม8 มาน้อยเดียวนะ8 มา 2น้อยเดียวนะคะทุกคนแต่มา 2 เด้งนะคะมานอย VIP 3 หลุดพี่น้อง สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน ไปต่อค่ะทุกคนลุยต่อลุ้นต่อวันที่ 24 นะคะวันที่ 24 ใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่ 23 4 ตัวบนมานะคะทุกคนปกติพิเศษ VIP ปกติ 7441 พิเศษ 5947 VIP 5586 นะคะทุกคน7บวก4บวก4บวก1บวก5บวก9บวก4บวก7บวก5บวก5บวก8บวก6ได้65นะคะ สูตรการคำนวณแนวทางนี้ใจจะจับ2ตัวบนล่างเนาะพี่น้อง มาดูนะคะ65ลบ61เหลือ64บวก1ได้66นะคะสำหรับ FC ท่านไหนนะคะอยากได้3ตัว641ถึง649 651ถึง659 661ถึง669นะคะทุกคน มาดูนะคะทุกคนความน่าจะเป็นนะคะ FC ค่ะคู่ด้านบนทุกท่านอย่าเอาทุกคู่เด้อค่ะเด้อ คู่ด้านบนนะคะคือการหาความน่าจะเป็นเท่านั้นเนาะค่ะให้ทุกท่านดูตัวเด่นก่อนค่อยตัดสินใจนะคะว่าจะชอบไหมนะคะมาดูค่ะ41ถึง49นะคะ41 42 43 44 45 46 47 48 49 51ถึง59 51 52 53 54 55 6 57 58 59นะคะ61ถึง69 61 62 63 64 65 6 67 68 69นะคะ41ถึง49จะชอบ42 48 49นะคะทุกคน43พี่น้อง51ถึง59นะคะ51 53 54 57 59 61ถึง69นะคะ62 64 65 66คือคู่ผลรวมเนาะพี่น้องที่ใจปีกาไว้คือคู่ตัวกลับนะคะ67 68ค่ะพี่น้องคะ มาดูตัวเด่นนะคะทุกคนมาดูตัวเด่นก่อนทุกคนค่อยตัดสินใจนะคะว่าคู่ด้านบนพี่น้องสิมักบอนะคะเด่นเฉพาะกิจวันนี้อยู่ที่5และ4นะคะ เราค่อยมาดูตัวเจาะของแต่ละหน่อยนะคะสำหรับสายคู่บนล่างนะคะทุกคน สูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเนาะค่ะเนาะ มาดูนะคะพิเศษ9และ8ปกติ8และ7 VIP 8และ7นะคะทุกคน2นอยนี้นะคะมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเด้อพี่น้อง แต่ก็ไม่รู้เบิ้ลอะไรนะคะทุกคนค่อยไปดูนะคะว่าเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลอะไรนะคะว่าชอบหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ มาดูคู่ตัวเจาะนะคะ เฉพาะกิจ5และ4คู่ตัวเจาะเป็น44 54 64 45 55 65นะคะ พิเศษ9และ8 48 58 68 49 59 69นะคะ ปกติ8และ7นะคะ47 57 67 48 58 68เนาะพี่น้อง2น้อยนี้นะคะทุกคนมีเหมือนกันนะคะทุกคน น้อยปกติและน้อย VIP นะคะทุกคนค่ะ เรามาดู มัดรวมนะคะทุกคนมัดรวมทุกรอบทุกนอยวันนี้นะคะ ประจำวันที่24มกราคม2567นะคะทุกคนอยู่ที่เลข2และเลข8เนาะค่ะทุกคน เรามาดูคู่มัดรวมกันนะคะทุกคนคู่มัดรวมนะคะจะเป็น42 52 62 48 58 68นะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะถ้า FC ท่านไหนไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะสำหรับสายคู่นะคะ ให้ท่านจับเด่นแยกกับเด่นรวมได้เลยเช่นนอยเฉพาะกิจ5และ4เนาะพี่น้อง เด่นมัดรวม2และ8เป็น 5 4 4 5 5 2 2 5 5 8 8 5 4 5 5 4 4 2 2 4 4 8 8 4 นะคะทุกคนจับแบบนี้ไปทุกๆหน่อยนะคะพี่น้องสำหรับ FC ท่านไหนถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวันกันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวัน ที่ 24 มกรานะคะทุกคนค่ะประจำวันพุธ อยู่ที่เลข 4 และเลข 9 นะคะทุกคน เบิ้ลประจำวันนั้นไม่มีนะคะ สำหรับเลข 4 และเลข 9 นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบ แล้วแต่ชอบแล้วแต่จะหยิบไปใช้นะคะทุกคน ค่ะทุกคนขาประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะค่ะเนาะ ใจต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะพี่น้องขอบคุณในหลายเด้อพี่น้องคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันๆสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ